สวัสดีครับ วันนี้ผมอาจารย์จำนงนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของ การบริหารจัดงานจัดการงานและจัดการคนนะครับ ก็คือ Human Resource Management นะฮะใน EP 3 นะครับ EP 3 นะฮะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกด Subscribe นะครับ ทุกๆคนนะครับ ของวันนี้ที่เรามาคุยนะฮะของเรื่อง ครั้งที่แล้วเราคุยในหัวข้อนะฮะดูคนเป็นนะดูคนเป็นใช้คนเป็นคุมคนเป็นสร้างคนเป็นสอนคนเป็นแล้วก็ดึงคนเป็น นะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยเรื่องการใช้กับคุม ใช้คนเป็นกับคุมคนเป็นนะการใช้คนเนี่ย หลายคนชอบพูดเรื่องการใช้คนให้ตรงกับงานนะ put the right man on the right job นะครับวันนี้เราจะมาคุยเรื่องการใช้ นี่เวลาการใช้ก่อนที่จะใช้คนเนี่ย step แรกต้องสำรวจก่อน นะว่าเขาเองมีศักยภาพระดับไหน นะฮะศักยภาพอย่างที่เคยเล่าให้ฟังเนาะก็จะมีอยู่ด้วยกัน สี่ระดับด้วยกันระดับแรกนะฮะก็คือระดับ 60% ระดับที่ 2 คือระดับ 70% ระดับที่ 3 คือระดับ 80 ระดับที่ 4 คือระดับ 85 60% ความหมายของมันก็คือสามารถทำงานได้ในระดับหนึ่ง ยังไว้ใจไม่ได้นะครับ ต้องไปดูแลบ่อยๆ ยังมีทำงานผิดพลาดนะครับ ข้ออันที่ 2 คือระดับ 70% นะฮะสามารถทำงานได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ ไว้ใจได้พอสมควรไปดูแลบ้างเป็นบางครั้งนะครับ ระดับต่อมาคือระดับ 80% นะเป็นระดับที่ค่อนข้างเก่ง ระดับนี้เป็นระดับที่ทำงานดีนะฮะไว้ใจได้ไม่ต้องไปดูแลแก้ปัญหาเบื้องต้นได้นะระดับ 80 เนี่ยเป็นระดับที่ค่อนข้างดีมากนะฮะระดับ 85 นะฮะเก่งเหมือน 80 ทุกประการเลย แต่สามารถสอนคนใหม่ได้เป็น mentor เป็นพี่เลี้ยงกับคนใหม่ได้ระดับ 80% 85% นะขอโทษครับ งั้นพอเราประเมินเบื้องต้นนะฮะว่าลูกน้องเราเนี่ยทำงานอยู่ในระดับไหน หลังจากนั้นเสร็จก็ใช้ให้เขาไปทำงานตามความสามารถและศักยภาพเขา เช่นเครื่องจักรนี้เป็นเครื่องจักรที่ต้องการความแม่นยำสูง การแม่นยำสูงแก้ปัญหาเบื้องต้นได้ ความผิดพลาดต้องน้อย เพราะลูกค้าเป็นลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่ง อย่างนั้นต้องคัดคนระดับ 80 85 ไปดูแลนะครับ แต่อันนี้ถ้าเกิดว่าพนักงาน เครื่องจักรตัวนี้นะฮะ มีความผิดพลาดบ้างเล็กน้อยไม่เป็นไรลูกค้าไม่มีปัญหานะฮะเราก็อาจจะมีพี่เลี้ยงคอยดูแล อันนี้ต้องใช้ระดับ 70 75% 70 75 นะครับ แต่อันนี้เป็นพนักงานที่ดูแลฝึกหัดนะฮะแล้วก็มีพี่เลี้ยงคอยประกบอยู่ตลอดเวลา หรือมีหัวหน้างานคอยประกบอยู่ตลอดเวลา ก็ใช้คนที่มีความสามารถระดับ 60% นะครับ ส่วนใหญ่พนักงานระดับ 60% เนี่ยจะเป็นพนักงานที่เพิ่งเข้ามาทำงานเพิ่งเริ่มทำงานหรือทำงานมาไม่ได้นานนะครับ ระดับนี้เขาเรียกว่าระดับ 60% นะครับ หลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรา คัดคนมาเสร็จเรียบร้อยก็ใช้คนไปตรงกับงานพอใช้คนไปแล้วเนี่ยก็ต้องมีการประเมินผล ต้องประเมินเป็นระยะระยะครับการประเมินผลโดยปกติทั่วไปถ้าเกิดพนักงานที่ เข้ามาทำงานใหม่นะฮะเพิ่งเข้ามาทำงานใหม่ ยังไม่ผ่านการทดลองงานช่วง 3-4 เดือนแรกเนี่ย พนักงานกลุ่มนี้ความสามารถก็อยู่ระดับที่ต่ำกว่า 60% หรืออาจจะ 60% เพราะอาจจะมีประสบการณ์มาจากที่อื่นก็ต้องคอยเข้าไปดูแลบ่อยๆคอยประเมินผลการประเมินผลโดยปกติทั่วไปจะประเมินสัปดาห์ละ1ครั้งเดือนหนึ่งประมาณ4ครั้งถามว่าทำไมต้องประเมินทีขนาดนั้นเราจะได้รู้พัฒนาการแล้วต้องคอยบอกเขาว่าตอนนี้อันนี้ยังใช้ไม่ได้นะอันนี้ยังไม่ตรงตามมาตรฐานนะอันนี้ต้องมีการปรับเปลี่ยนแก้ไขนะต้องมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆอันนี้คือ ใช้เวลาประเมินทุกสัปดาห์แล้วเดือนหนึ่งก็เอานำมาสรุปเสนอให้หัวหน้างานระดับผู้จัดการแล้วก็ถึงผู้จัดการฝ่ายบุคคลก็จะมาช่วยกันดูว่ามีอะไรบ้างที่ต้องปรับเปลี่ยนแก้ไขนะครับไม่งั้นมันเสียเวลาเช่นเราประเมินไปแล้วทุกสัปดาห์ความก้าวหน้าไม่มีเลยบอกแล้วคุยแล้วสอนแล้วก็ยังไปไม่ได้แสดงว่าเขาไม่เหมาะกับงานนี้ละมี2ทางเลือกทางเลือกแรกคือไม่เอานะฮะก็คือให้เขา ออกไปหาสมัครงานที่อื่นหรือ มีการพิจารณานะครับให้ไปทำงานชนิดอื่นซึ่งเขาอาจจะถนัดกว่างานที่เขาทำอยู่ปัจจุบันนะฮะจริงๆไม่ใช่เขาไม่เก่งเขาไม่ถนัดเขาไม่ชอบอะไรก็แล้วแต่ตรงงานนั้นก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนได้นะครับ ทีนี้การวัดผลงานถ้าเป็นพนักงานระดับ70 80 85ที่ทำงานมานานๆแล้วเราจะวัดยังไง ตัวนี้เราใช้วิธีการวัดโดย KPI นะ KPI ย่อมาจาก Key Performance Indicator นะ วัดศักยภาพหรือผลงานทำงานนั้นๆเช่นพนักงานคนนี้โอเปเรตเครื่องอยู่เราอาจจะวัดนะฮะค่า KPI ก็เช่นวัดประสิทธิภาพการทำของเครื่องจักรนะฮะการดูแลเครื่องจักรอันต่อมาคือวัดของเสียที่ออกจากเครื่องจักรวัดงานซ่อมที่ออกมาจากเครื่องจักรเห็นไหมฮะมันก็สามารถวัดได้หลายตัวนะฮะความเข้มข้นจะต้องวัดเท่าไหร่จะให้เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ก็ตั้งค่ามาตรฐานมาตามเป้าหมายขององค์กรที่ตั้งไว้การวัด KPI เนี่ยที่จริงถามว่าไม่ต้องวัดได้ไหมแค่ดูๆไม่ได้ฮะเวลาจะประเมินผลขึ้นเงินเดือนเลื่อนตำแหน่งเนี่ยมันจะเอาอะไรมาวัดเอาความรู้สึกล้วนๆมาวัดเลยงั้นเวลาเอาความรู้สึกล้วนๆมาวัดเนี่ยปัญหาตามมาคือลำเอียงครับ ทำงานมาทั้งปีเลยเขาทำงานผิดตอนปลายปีแค่ครั้งสองครั้งเราจำได้เพราะเป็นไงปลายปีจะประเมินผลขึ้นเงินเดือนอยู่แล้วเราจำได้เราไปตัดเกรดเขารุนแรงมากแต่คนบางคนทำผิดตอนต้นปีนะช่วงเดือนมกราคมกุมภามีนาเราจำไม่ได้เพราะมันนานปลายปีเขาไม่เคยทำผิดเลยเราก็ให้เกรดเขาเยอะจริงๆมันไม่ยุติธรรมวิธีการคือต้องเก็บข้อมูลตลอดทั้งปีนะทุกๆเดือนในตลอดทั้งปีนะ การประเมินผลแบบนี้ประเมินผลที่ดีเนี่ยควรจะประมาณทุกๆ 4 เดือนต้องเล่าให้เขาฟังว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะฮะ4 เดือนแรกคุณทำงานมาเกรดของคุณนะครับผลงานของคุณเนี่ยไม่ค่อยดีเลย ยังไม่ได้มาตรฐานเลยมาตรฐานมันจะมีด้วยกัน 5 ระดับ 1 2 3 4 5 เกรด 1 นี่คือ ไม่ผ่านการประเมิน เกรด 2 คือต้องปรับปรุง เกรด 3 คือได้ตาม standard เกรด 4 คือเกรดดี เกรด 5 คือเกรดดีมาก 4 กับ 5 ถือว่าดีก็ดีมากต้องรักษาไว้ ถ้าคนทำงานได้ระดับเกรดนี้นะครับ สิ่งที่ต้องประเมินเขาเช่น ตอนนี้คุณทำงานอยู่ระดับ 2 นะ คุณ 4 เดือนแรก คุณยังมีเวลาอีก 8 เดือนที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายในระดับ 3 อย่างน้อยคุณต้องได้ระดับที่3เรียกระดับ standard หรือเป้าหมายที่โรงงานตั้งไว้เห็นไหมครับงั้นต้องบอกให้เขาฟังเป็นช่วง ทีนี้หน้าที่หัวหน้างานต้องมีการเข้าไปสอนงาน เข้าไปบอกงาน เข้าไป train งานว่างานอะไรบ้างที่เขาต้องพัฒนาเขาต้องปรับปรุงเขาต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ได้ตามเป้าหมายนั้น ลูกน้องได้หัวหน้าจึงจะได้ ลูกน้องไม่ได้หัวหน้าไม่มีทางการผ่านประเมินได้นะครับ วิธีการทำงานประเภทนี้นะครับ อันต่อมาคือพอเราวัดเขาเสร็จเรียบร้อย ก็ต้องพัฒนาต่อยอดเห็นไหมฮะพอพัฒนาต่อยอดนะฮะว่าจะต่อยอดเขาไงถ้าเขาระดับ 60 จะต่อไป 70 70 ต่อไป 80 80 ต่อไป 85 85 ต่อไประดับที่สูงยิ่งกว่าไปเป็นหัวหน้างาน จริงๆ มีหลายโรงงานนะที่ผมเคยไปดูงานเขาเรียกพนักงานระดับ 5 ดาว มันจะมีการประเมินทุกๆ 3 เดือน 6 เดือนประเมินว่าเขาเติบโตไหมถ้าเป็นพนักงานเป็นพนักงานระดับไหน พนักงานต่อมาจะโตขึ้นอีกเลเวลหนึ่งนะก็ต้องถูกผ่านการทดลองงานผ่านงานผ่านระดับที่คัดเลือกมาแล้ว ไม่ใช่ดูดีๆไปหยิบใครมาก็ได้บอกไม่ได้นะครับหัวหน้างานต้องผ่านการทำงานพื้นฐาน มันจะมีระดับ 1 2 3 4 5พอผ่านระดับ 5 มาโตเป็นระดับหัวหน้างานก็จะมีระดับหัวหน้างาน 1 2 3 4 5 ระดับแผนกก็มี 1 2 3 4 5 ระดับ manager ก็จะมีระดับ 1 2 3 4 5 นะ manager เพิ่งเข้ามาเพิ่งทดลองงาน manager ฝึกหัดมีการพัฒนา ถามว่าถ้าเราไม่พัฒนาเป็น step อย่างนี้ ปัญหาตามมาคือพอเวลาเขาโตไปอีกระดับหนึ่งแล้วเนี่ยเขาทำงานไม่เป็นครับ กลายเป็นงานเดิมก็ทำไม่ดี งานใหม่มาก็ทำไม่ไหว สุดท้ายก็ต้องกลับไปตำแหน่งเดิมนะลูกน้องก็ขาดกำลังใจหัวหน้างานก็รู้สึกผิดหวังทั้งที่เขาทำงานดีทำงานดีแต่ไม่ได้หมายถึงการบริหารงานดี การทำงานกับการบริหารงานจัดการงานจัดการคนเนี่ยคนละเรื่องนะการทำงานเนี่ยคือการ operate เครื่องมันไม่มีปัญหา แต่พอมา เป็นหัวหน้างานที่ต้องคุมคนคุมกำลังคนต้องดูแลลูกน้องโอ้โหอีนี่เรื่องเลยครับ เรื่องการสื่อสารเรื่องการสั่งงาน เรื่องการควบคุมงาน เรื่องการติดตามงาน เรื่องการบริหารจัดการงาน แบ่งงานกระจายงานจะต้องเป็นยังไงงั้นถ้าตรงนี้ดูตรงนี้ไม่เป็นเนี่ยแน่นอนมีปัญหาในระยะยาวนะครับ ทีนี้ เวลาเขาบอกว่าเวลา อันแรกคือเมื่อกี้ใช้ใช่ไหมครับ ต่อมาก็คุมโดยการวัดผลประเมินผล ทีนี้เวลาคุมงานดูแลงานลูกน้องงานเนี่ย สั่งงานแล้วไม่ไปตามเท่ากับไม่สั่งเลย งั้นการสั่งงานต้องไปตามงาน พนักงานถ้าเป็นพนักงานที่มีความสามารถระดับ 60% เราสั่งงานเสร็จต้องเป็นไงฮะ ต้องเข้าไปดูบ่อยครับ ทุกๆ 1 ชั่วโมง ทุกๆ 3 ชั่วโมง ทุกๆ 4 ชั่วโมงต้องเข้าไปดู ถ้าไม่งั้นเขาทำงานผิดครับ เพราะเป็นไงระดับความสามารถเขา 60% แต่ถ้าระดับ 70 เป็นไงครับ ไปดูแค่ไปสั่งเสร็จไปดูอีกครั้งหนึ่งก็พอแล้ว บางทีไปดู 2 ครั้ง 2 ครั้งก็พอแล้ว แต่พอระดับ 80 สั่งเสร็จบางทีไม่ต้องไปดูเลยยุ่งๆไม่ต้องไปดูเลย หรืออาจจะไปดูครั้งเดียวก็ได้ตอนผลสำเร็จออกมา เพราะเป็นไงเขาทำงานได้เก่งมาก ไว้ใจได้ไม่ต้องไปดูแลแก้ปัญหาเบื้องต้นได้ไหมเพราะทุกอย่างครบเสร็จถ้า 85 ก็จะเหมือนกับ 80 เหมือนกัน ทีนี้คน 80 กับ 85 ต้องเป็นไงต้องรักษาเดี๋ยวเราจะคุยตอนรักษามันต้องรักษาเขายังไงเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ทีนี้เวลาการไปดูงานเนี่ยมันต้องไปดูใช้หลัก 3 จริงครับ 1 สถานที่จริง เหตุการณ์จริงของจริงเป็นไงฮะต้องเข้าไปดูหน้างาน ถ้าเราไปฟังลูกน้องบอกมาว่างานดีงานไม่ดีงานมีปัญหางานเสียเราฟังครับครับครับเดี๋ยวผมจะไปจัดการหรือฟังรับรู้ไว้เนี่ยความถูกต้องความผิดพลาดเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก อันนี้เขาเรียก management by thinking คือฟังลูกน้องแล้วก็บริหารจัดการแต่เปลี่ยนใหม่พอฟังเสร็จแล้วรับทราบแล้วเห็นไหมฮะหลังจากนั้นเข้าไปดูด้วยตาตัวเองก็นี่เขาเรียก management by fact นะฮะก็คือเห็นด้วยตาตัวเองหรือว่าของจริงสถานที่จริงเหตุการณ์จริงๆเลยโอเคมันได้ตามนั้นมันไม่ได้ตามนั้นมันมีปัญหาอะไรต้องเข้าไปดูจริงๆสั่งงานแล้วไม่ไปติดตามงานไม่ไปดูแลงานเท่ากับไม่สั่งเลย อันนี้เป็นเทคนิคเป็นเคล็ดลับเลยนะครับงั้น EP นี้เป็น EP ที่3นะครับเรื่องการใช้กับการคุมนะครับ ไปเดินดูบ่อยๆเหมือนผมเองไปเดินดูโรงงานเนี่ยผมเดินดูบ่อยมาผมอยู่ที่ฝ่ายผลิตกับ QC เนี่ยก็จะไปเดินดูวันละประมาณ 3-5 ครั้งครับ เริ่มงานปั๊บผมเข้าไปเดินตรวจงานหน้างานแล้วก็มานั่งคุยงานวางแผนงานสักพักหนึ่งกลางวันทานข้าวเสร็จจะไปเดินตรวจอีกครั้งหนึ่งนะฮะก่อนจะกลับบ้านไปเดินตรวจอีกครั้งหนึ่งนะจะเป็นอย่างนี้ตลอดนะฮะ นอกจากการตามงานดูเอกสารแล้วจะไปเดินดูหน้างานจริงก็เป็นยังไงใช้เวลาครั้งหนึ่งนะครับถ้าไม่มีปัญหามากก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงแต่ถ้ามีปัญหามากต้องไปดูละเอียดหน่อยก็ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงอย่างนั้น8ชั่วโมงเนี่ยผมก็จะไปเดินดูหน้างานอย่างน้อย 3-4 ชั่วโมงนะฮะไม่มีน้อยกว่านั้นนะครับงานเอกสารแล้วก็ใช้เวลาส่วนหนึ่งนะครับยกเว้นวันนั้นมีบรรยายมีประชุมนี่ถึงเดินดูอาจจะครั้งเดียวนะครับแต่ไม่เดินดูเลยไม่มีนะฮะนี่คือสิ่งที่ต้องเข้าไปงั้นการเข้าไปดูหน้างานจริงเหตุการณ์จริงของจริงสถานที่จริงนี่เป็นเรื่องสำคัญมากต้องไปดูด้วยตาตัวเองนะอย่าฟังด้วยหูเด็ดขาดการบริหารงานตรงนี้เป็นเคล็ดลับเลยสั่งงานแล้วไม่ตามงานเท่ากับไม่สั่งเลยนะอันนี้ย้ำเลยนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญสุดนะฮะงั้นการคุมงานคือการเข้าไปดูหน้างานเหตุการณ์จริงของจริงสถานที่จริงนี่เป็นเรื่องสำคัญสุดนะครับ EP นี้เป็น EP ที่3นะก็คงจะจบประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ